Yeah.
ครับน้องนาเดชนะครับเรื่องว่านินามสามกษัตริย์ครับ ครับชาวาว่ามันดนนะครับต้องอยู่ห่างๆทางนี้ต่างควานต่างจังภาพนะครับนินามสามกษัตริย์หรือว่านาเดชข้องนายตรงกายโกกำนันดวงลำทับกระบี่นะครับ ชน2,100,000 บาทนะครับ2,100,000 บาทนะครับรูปร่างหน้าตาวัวก็เป็นปันนี้นะครับ พร้อมสู้พร้อมชนนะครับผู้ชนคือขาวงามพิชิตชัยเรือคลาสสิก ข้องหนองไพรทนายโยจังหวัดตรังพัทลุงนะครับเขาลงต่างตรังลงต่างพัทลุง ครับคู่นี้คว้าชนะรับรางวัลทองคำหนัก2 บาทเรือสามารถถ้วยเกียรติยศ จากนายกเสน่ห์ทองศักดิ์ประธานสโมสรยูไนเต็ดเมืองตรังนะครับก็ขอบคุณนายกเน่นะครับเรือผู้การเน่ที่เขาเรียกกันนะครับ ครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาวัวเป็นแบบนี้เลยครับ อายุว่ากี่ปีครับนะ
9 ปีครับ
9 ปีครับจนวันนี้ว่าตี
โอตีห้าครับ
สี่ว่าที่ผ่านมานี้อยู่กับเรารอดไหม
ครับ
อยู่กับเรารอดว่าแรกเราชนะจาก
โซ่ตุ้งครับ
เช่าทงว่าที่สอง
กระบี่ครับ
กระบี่ว่าที่สามชนะจาก
ปะเต้งครับ
ผาแซงว่าที่สี่
โซ่ตุ้งครับ
เช่าทง ว่าที่ห้าก็มาจนที่นี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ครับเป็นการเดินทางมาชนที่นี้ครั้งแรกนาเดชหรือว่านินามสามกษัตริย์นะครับ ก็เป็นแรงใจกันนะครับก็เป็นแรงใจเป็นที่รู้ว่าตอนนี้ขายโกกับนั่นดวงถือว่าสุดๆข้าประกวดตัวไหนก็ได้ที่หนึ่งไป <laughs> ชนะเลิศไป
ครับ
ครับมาเป็นแรงใจกันครับมาเป็นแรงใจกันนะครับนินนามสามกษัตริย์หรือนาเดชนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมขาวงามพิชิตชัยกันต่อแล้วครับขอบคุณหมาครับ
ครับ
ครับเมื่อเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไอ้นาเดชด้วยวันนี้นามสามกษัตริย์มาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเยี่ยมขาวงามพิชิตชัยเรื่อยคลาสสิกนะครับ ข้องหนองไพร ทนายโยขายโคไม่ไทยสั้นตรังพัทลุงนะครับ2,100,000 บาทกับ2,100,000 บาทเราเดินรอบๆวัวท่านก็จะได้เห็นเนี่ยครับความสมบูรณ์ความแข็งแรงเห็นกรามเนื้อนะครับ การเนื้อนั่งมังซ่า ข้องขาวงามพิชิตชัยนะครับคู่นี้ยังดีบอกว่าชนะรับทองคำนักท่องบาทเสือสามารถ ถ้วยเกียรติยศนะครับ จากนายกนี่ทองซักนะครับขอบคุณผู้การได้มากๆทีเดียวครับ กับขาวงามพิชิตชัยอายุว่ากี่ปีครับนะ
อายุว่า7 ปีครับ
อายุว่า7 ปีนะครับท่านผู้ชมสมาชิกครับ ชนว่าที
ว่าตีสี่ครับ
ว่าตีซี่สามว่าตีบ้านมาอยู่กับเราไหมครับ
อยู่กับเรา
อยู่กับเราตลอดนะครับว่าแรกเราชนะจาก
สนามตามีร่ำครับ
ถามีรำจนเป็นต่อเป็นรองวัวแรก
เป็นรองปันรอยครับครับ
เป็น <laughs> เป็นรองพันรอยครับหนานะครับ
จันชั่วโมงว่าครับ
เจ้าบงว่านะครับวัวตีสอง
ว่าที่ร่องชนะสนามนานาชาติครับ
นานาชาติเป็นต่อเป็นรองวันนั้น
ก้าวบนเป็นโตครับเป็นรองครับ
ครับเป็นรอง
ชนะครับ
ประต่อประรองนะ
ครับ
ครับวัวตีสาม
ชนะ น้ำถุงโพครับ
ชนะสนามทุ่งโพกับชนนั่นไม่วันนั้นกับ
ร่องนาที่ครับ
ช่องหน้าที่เป็นต่อเป็นรองวันนั้น
เป็นโตแล้วครับเป็นร่องแล้วครับ
เป็นต่อเลยเป็นรองแล้วซึ่งช่วงสั้นๆก็เป็นรองกันเลยนะ
ครับ
แต่ก็ชนะ
ครับ
กับเป็นปลายเอกมาสามครั้งเลยนะครับเรามาแล้วเป็นการเป็นปลายเอกครั้งที่สี่นะครับไอ้คลาสสิกกับข้องหนองไพรธนายโยขายโคไม้ไททันอย่างวัดตรังนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือกูเอก2,100,000 บาทนะครับเป็นกูเอกพิเศษสุดในวันที่12 มีนานะครับอย่าลืมนะครับสนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับจะเปรียบวัวในวันที่5กับวันที่14เพื่อชนรอบเดือนเมษายนนะครับสำหรับรอบนี้ชนวันที่12กับวันที่13มีนานะครับสำหรับ ฐานคลาสสิกนะครับก็จะชนในวันที่12คู่ที่5ครับนะ ขอบคุณมากๆนะครับ
Yeah.